จะเป็นยังไงถ้า Cognito Inc. กำลังจะล่มสลายเพราะมีไส้ศึกอยู่ในทีม แถมคนร้ายที่ว่ากลับเป็นคนในที่เป็นคนที่ทีมไว้ใจที่สุดอีกด้วย ชิบหายแล้ว ใครมันกล้าทำแบบนี้วะ ไปหาคำตอบกันพร้อมกันกับเรแกนได้ใน Inside Job EP ที่ 9 ครับ และก็เหมือนเคยนะครับ ถ้าชอบคลิปของเรา Tooney Tunes ก็ฝากกดไลค์พวกเราด้วยนะ ถ้าเรื่อง Inside Job มียอดไลค์ถึง 3,000 ไลค์เราจะได้มีกำลังใจทำต่อนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เปิดเรื่องมาเราจะได้เห็นเหล่าพาราดอนผ้าคลุมที่เปรียบเหมือนเป็นอิลูมินาติของจักรวาลกำลังทำพิธีอะไรบางอย่างอยู่ จนโลกเริ่มเกิดวิกฤตการณ์อีกครั้ง พวกเขากำลังเฟ้นหาคนที่เหมาะสม จะขึ้นมาเป็นหนึ่งในสมาชิกของคณะกรรมการเงาอีกคน มันถึงเวลาแล้วว่าแต่ใครล่ะที่เหมาะจะขึ้นมาอยู่ในจุดๆนั้น และภาพก็ตัดมาที่ห้องประชุมของทีม Inside Job อย่าง The Gang อีกครั้ง ในที่สุดโบนัสประจำปีก็ออกสักที ทุกคนในทีมดีใจมากๆ และหวังว่าจะเป็นสิ่งที่พวกเขาอยากได้กัน แต่ทว่ามันกลับเป็นแค่ถุงผ้าโง่ๆที่เป็นของสัมมนาคุณจาก JR โถไอชิบหายทำงานแทบเป็นแทบตาย ภารกิจก็สำเร็จตั้งเยอะแยะ ให้โบนัสเป็นแค่ถุงผ้าเนี่ยนะ เรแกนที่เห็นด้วยกับทีมก็เลยจะไปต่อว่า JR แต่กลับพบว่า JR กำลังสวมผ้าคลุมเหมือนกับพวกพาราดอนผ้าคลุมอยู่ JR บอกว่าตอนนี้เขากำลังจะได้เลื่อนขั้นเป็นหนึ่งในคณะกรรมการเงาแล้ว หลังจากเลียแข้งเลียขาพวกมันมานาน ในที่สุดเขาก็จะได้ขึ้นไปเป็นพวกที่มีอำนาจมากที่สุดในจักรวาลสักที และแน่นอนถ้าเขาได้ขึ้นไปตำแหน่งที่สูงขึ้นตำแหน่ง CEO ของ Cognito Inc. ก็จะว่าง ซึ่งมันก็จะตกเป็นของเรแกนนั่นเอง JR เตือนผู้บริหารคนใหม่อย่างเรแกนด้วยความหวังดีว่าเธอน่ะจะทำได้ไหมเพราะเมื่อไหร่ที่นั่งเก้าอี้ผู้บริหารน่ะชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปนะชีวิตประจำวันอะไรอ่ะมันจะเปลี่ยนไปหมดเลย ความรับผิดชอบก็จะเพิ่มขึ้นมหาศาลแต่เรแกนบอกว่าสบายมาก ชิวๆไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกเรแกนกลับมาบ้านเพื่อจะบอกข่าวดีกับพ่อแต่ก็ต้องเจอแรนที่ทำตัวลับๆล่อๆแบบนั้นแต่ไม่มีอะไรหรอกเขาแค่ต้องการเซอร์ไพรส์ที่เรแกนได้เลื่อนขั้นโดยการทำความสะอาดบ้านสักหน่อยก็เท่านั้นเองแต่ถึงปากจะบอกว่าสบายมากแต่เรแกนก็ยังกังวลอยู่ดีว่าถ้าเธอได้ขึ้นไปเป็น CEO น่ะเธอจะมีจิตใจที่แข็งกระด้างไร้ความปราณีแบบ JR หรือเปล่าแลนบอกว่าไม่หรอกช่างหัว JR มันเถอะยังไงแกก็เหมาะกับตำแหน่งนี้มาตั้งแต่6 ขวบแล้วและสองพ่อลูกก็กอดกันแสดงความดีใจแบบบลูทูธทุกคนดูดิมันกอดกันแบบบลูทูธจริงๆนะครับแต่กลับมาที่บริษัท Cognito Inc. JR ขึ้นมากล่าวอำลากับทุกคนแบบไม่ค่อยจะแคร์ใครเท่าไหร่หรอกนะครับยังไงเขาก็เป็นพวกสนแค่ผลประโยชน์อยู่แล้วพร้อมส่งมอบเวทีแล้วตำแหน่ง CEO ให้กับเรแกนลิดลี่ที่เปิดตัวมาอย่างกับสตีฟ จ็อบส์เรแกนต้องการเปลี่ยนโฉม Cognito Inc. ใหม่ให้กลายเป็น Cognito 2.0 รัฐบาลเงาที่มีคุณธรรมและเปิดตัวหุ่นยนต์จริยธรรมที่คอยย้ำเตือนว่าภารกิจของทุกคนจะไม่ผิดศีลธรรมอีกด้วยพร้อมมอบเสื้อแจ็คเก็ตทีมพิเศษให้กับหน่วยปฏิบัติภารกิจขั้นสุดยอดอย่าง The Gang ไปใส่คนละตัวและอัปเกรดเครื่องรีดน้ำกามให้ไม้อีกต่างหากจนทุกคนเฮกันยกใหญ่เรแกนเธอมันคู่ควรกับตำแหน่ง CEO อย่างแท้จริงแล้วทุกคนก็ลั่นแชมเปญด้วยความเฮฮาแต่ทว่ายังไม่ทันได้ฉลองอะไรกัน อยู่ๆ Red Code ก็ดังขึ้นซะงั้นสวยละใครมันกล้าบุกรุกรัฐบาลเงาของพวกเราวะ JR รู้สึกหัวเสียมากๆหลังจากลงตำแหน่งแค่แป๊บเดียวมันก็เอาเลยเหรอพร้อมบอกว่าไม่ใครก็ใครเนี่ยแหละที่กล้าทำแบบนี้และระวังตัวไว้หนึ่งในพวกเรานี่แหละเป็นไส้ศึกที่ขโมยแฟ้มความลับของบริษัทไปถ้าข้อมูลเหล่านั้นหลุดออกไปข้างนอกแล้วก็บอกได้เลยว่าเราชิบหายกันหมดอย่างแน่นอน Cognito Inc. กำลังจะล้มละลายแล้ว JR ก็กดปุ่มปล่อยฉลามดุออกมาป้องกันภัยเอาไว้ก่อนแต่ตอนนี้เนี่ยไม่มีเวลาแล้ว JR จำเป็นจะต้องเดินทางไปร่วมพิธีมอบตำแหน่งเข้าเป็นคณะกรรมการเงาของพาราดอนผ้าคลุมเพราะงั้นนี่จะเป็นภารกิจแรกของเลแกนในฐานะ CEO นั่นก็คือการตามหาไส้ศึกในหมู่พวกเราแล้ว JR ก็ขึ้นโดรนบินออกไปเวละใครมันกล้าเป็นไส้ศึกวะเนี่ย10 ชั่วโมงนี่คือเวลาที่พวกเราจะตามหาไส้ศึกให้เจอและพอพูดถึงเรื่องพันนี้แน่นอนคนแรกที่ต้องไปเค้นความจริงก็คือเจ้าโรโบตัสที่จ้องแต่จะทำลายล้างโลกนี่แหละณห้องชั้นใต้ดินเลแกนและ the gang ลงมาสอบปากคำโรโบตัสแต่ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่พบพิรุธอยู่ดีแถมตู้นิรภัยยังขึ้นว่าทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีสิ่งผิดปกติอีกต่างหากดูเหมือนหมอเนี่ยจะไม่ใช่ไส้ศึกแฮะแต่อย่างน้อยโรโบตัสก็แอบให้ข้อมูลดีๆกับเรแกนด้วยว่าเขาอะเห็นในบันทึกของรปภ.ว่าประตูของ JR เปิดตอนเที่ยงคืนโดยคนที่มีรหัสผ่านระดับหัวหน้าแผนกและคนที่ถือรหัสอยู่ก็มีแค่พวกเรา the gang นี่แหละไม่รู้ว่าข้อมูลที่ให้มามันเป็นความจริงหรือเปล่านะหรือโรโบตัสมันแค่จะปั่นหัวพวกเรากันแน่แต่ก็ทำให้เรา the gang เริ่มสั่นคลอนไม่น้อยเลยล่ะครับเพราะมันบ่งบอกชัดเจนว่าหนึ่งในคนร้ายคือคนที่อยู่ในห้องนี้นี่แหละเวละสิใครคือคนร้ายกันแน่นะภาพตัดกลับมาที่ห้องลึกลับ JR เดินทางมาถึงที่อยู่ของพาราดอนผ้าคลุมสักทีแต่กลับถูกเซอร์ไพรส์ว่าการมาที่เนี่ยไม่ใช่การมาเพื่อมอบเสื้อคลุมให้แต่มันคือการเชิญมาแข่งขันเสี่ยงตายในเขาวงกตที่เต็มไปด้วยกับดักอันตรายเพื่อเฟ้นหาสุดยอดผู้ชนะและคนคนนั้นจะได้ขึ้นมาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการเงานั่นเอง คุณฮะยังกับเรื่อง The Maze Runner เลยซึ่งผู้เข้าแข่งขันก็เต็มไปด้วยเหล่าผู้หิวแสงหิวอำนาจอย่างมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กผู้นำของเหล่ากิ้งก่าคุณพ่อบาทหลวงรวมถึงโอปราห์วินฟรีพิธีกรชื่อดังอีกด้วยงานนี้ JR จะรอดไปถึงเส้นชัยได้ไหมนะต้องรอลุ้นกันแล้วล่ะครับส่วนทางด้าน the gang ที่กำลังกลุ้มใจสุดๆก็ถึงทางตันเพราะแทนที่ไมค์ที่มีพลังอ่านใจได้กลับใช้เครื่องรีดน้ำกามเยอะไปหน่อยจนสมองทำงานได้ไม่เต็มที่ส่งผลให้อ่านใจไม่ได้แถมคนในทีมก็ระแวงกันเองจนเกือบจะต่อยตีกันอีกแต่เรแกนมาห้ามเอาไว้ก่อนเธอบอกเธอจะบริหารงานด้วยความบริสุทธิ์ผุดพองเพราะงั้นเราจะไม่ใช้วิธีสกปรกตามคอนเซปต์คอนิโต้ 2.0 เอาล่ะเราจะค้นหาห้องของ the gang ทีละคนถ้าเจอแฟ้มลับก็แปลว่าเราจะเจอไส้ศึกเริ่มต้นที่ห้องของเบลดแฮนก่อนเลยห้องหมอเนี่ยสะอาดจนน่าเหลือเชื่อแง่สิไม่สะอาดได้ไงล่ะแกเล่นพกสเปรย์แอลกอฮอล์ติดห้องไว้เป็นโหลเลยทีเดียวอ่ะห้องนี้เคลียร์ไม่น่ามีอะไรหรอกไปต่อที่ห้องของจีจี้กันห้องของจีจี้ทอมสันก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับเพราะมันก็มีแค่พวกใบสมัครงานเป็น10 10ใบกับใบสมัครงานที่เข้าไปอิลูมินาติก็เท่านั้นเองแต่ว่านี่มันอะไรของจีจี้วะเนี่ยเธอสมัครงานเยอะขนาดนี้เพราะจะหนีไปจากเราเหรอแต่ช่างเถอะมันเรื่องของจีจี้แหละตอนนี้สำคัญที่สุดคือการตามหาไส้ศึกห้องของจีจี้ไม่พบสิ่งผิดปกติโอเค ไปต่อได้ ทางด้านดรอังเดรก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับ มันก็แค่ห้องทดลองของคนไม่เต็มบาทที่คิดค้นเซรุ่มบ้าบอ กับยาเสพติดอีกเพียบก็เท่านั้นเอง เพราะงั้นตัด choice นี้ออกไปได้เลย ส่วนทางด้านเกลนก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ พวกอาวุธที่ซ่อนอยู่มันก็เป็นธรรมดาของพวกหัวรุนแรงอย่างเขาอยู่แล้ว แถมสมองกลวงๆแบบเนี้ยจะคิดแผนเปิดโปงคอกนิโต้ได้ยังไง เพราะงั้นตัดทิ้งไปอีกราย ไอเวนทีเนี้ยก็เหลือ choice เดียวที่เราสงสัยตั้งแต่แรกแล้ว ไอ้ไม้ต้องเป็นเอ็งแน่ๆ จริง ๆ แล้วที่ปฏิเสธจะไม่อ่านใจให้พวกเราเนี่ยเพราะแกเป็นไส้ศึกใช่ไหมล่ะ แล้วเลแกนก็ใช้หุ่นยนต์ยักษ์จับบีบคอเค้นความจริงกับไม้โดยไม่สนว่าหุ่นจริยธรรมจะเตือนว่ามันผิดเลยแม้แต่น้อย ดูเหมือนเรแกนจะเสียสติไปแล้ว แต่สุดท้ายเธอก็ปล่อยไม้ลงจนได้ เรแกนเดินออกมาสงบสติอารมณ์ข้างนอก โดยมีเบลดเดินออกมาคุยด้วย เบลดบอกว่าเขาไม่รู้หรอกว่ามันอะไรยังไงอะนะ แต่เขาสัมผัสได้ว่าเพื่อนๆของเขาพูดความจริงทุกคน the gang ไม่มีใครที่เป็นไส้ศึกอย่างแน่นอน เรแกนก็สองจิตสองใจ เพราะลึกๆแล้ว เธอก็เชื่อใจเพื่อนทุกคนนะ แต่มันไม่มีทางเลือกนี่หว่า ทุกอย่างมันบอกไว้อยู่แล้วว่าคนในนี่แหละเป็นไส้ศึก เรแกนเลยจะใช้เซรุ่มเค้นความจริง ที่แอบจิกมาจากห้องของดรอังเดรมาใช้กับทุกคน โดยไม่สนคำเตือนของหุ่นยนต์จริยธรรมอีกครั้ง เอาละสิ เราจะได้รู้ความจริงกันแล้ว ภาพตัดกลับมาที่ JR ดูเหมือนประสบการณ์ในคอกนิโตสกว่า 40 ปี ในฐานะผู้บริหารจะทำให้ความเหลี่ยมจัดของเขามีมากกว่าทุกคนหลายขุม เขาเอาชนะกับดักสุดอันตรายมาได้แบบชิวๆโดยไม่รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย โดยมีโอปราขอติดมาด้วย เหล่าคนดังต่างตายไปทีละคน 2 คน จนสุดท้ายก็เหลือแค่ JR กับโอปราวินฟรีเพียงแค่ 2 คนเท่านั้น ขณะที่เลแกนที่ตัดสินใจใช้เซรุ่มเค้นความจริงก็จัดการเสิร์ฟน้ำผสมเซรุ่มลงไปให้เพื่อนๆด้วยตัวเอง ดื่มแด่ทีมสมคบคิดที่เก่งที่สุดกันทุกคน ทุกคนก็ยกแก้วดื่มโดยที่ไม่คิดอะไรนะครับ ก่อนเรแกนจะเฉลยว่าเธอแอบใส่เซรุ่มเค้นความจริงลงไป และเริ่มซักถามทีละคนทันที เริ่มต้นที่จีจี้ที่น่าสงสัยที่สุดก่อนเลยทำไมเธอต้องสมัครเข้าร่วมกับกลุ่มอิลูมินาติด้วยจีจี้เลยบอกความจริงว่าเพราะพวกนั้นน่ะมันเปรียบเหมือนสุดยอดแห่งวงการ gossip ไงล่ะ พวกนั้นมันรู้ทุกอย่าง เพราะงั้นเธอเลยอยากจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของอิลูมินาติเพื่อเข้าถึงข้อมูลชั้นยอด ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับการขโมยแฟ้มลับเลยแม้แต่น้อยนะครับจีจี้เลยถูกตัด choice ทิ้งรวมถึงทุกคนด้วยที่ไม่ว่าจะเค้นความจริงยังไง พวกเรา the gang ก็ไม่มีทางจะเป็นคนร้ายได้เลย แต่กลายเป็นว่าคุยกันไปคุยกันมา ความจริงที่ทุกคนเก็บงำเอาไว้ก็ค่อยๆ ถูกเปิดโปงเรื่อยๆ เช่น ดรอังเดรไม่ใช่หมอจริงๆ เขาแอบปลอมแปลงเอกสารด้วย Photoshop จนได้มาเป็นหมอ แถมยังแอบมีอะไรกับจีจี้ตอนเมาอีก ส่วนเบรดก็แอบชอบแม่ของเรแกน ทางด้านเกลนก็ชอบนอนฝันถึงตอนที่เขาได้มีเซ็กส์กับทุกคนในทีมอีก นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ยจนสุดท้ายทุกคนก็ชักอาวุธใส่กันเตรียมจะเปิดฉากเป็นสงครามย่อมๆ แต่ทว่าอยู่ดีๆก็มีชายปริศนาล่วงลงมาจากฟ้าขัดจังหวะพวกเขาเอาไว้ซะก่อน และคนคนนั้นก็คือแลนลิดลี่นั่นเอง เวละหรือว่าแลนจะคือไส้ศึกตัวจริงกันแน่นะ ทุกคนหันมาสามัคคีกันอย่างพร้อมเพรียง เพราะเขาอ่ะเป็นหุ้นส่วนเก่าของที่นี่ แน่นอนว่าเขาต้องรู้เรื่องวงใน และรหัสผ่านระดับสูงอยู่แล้ว แถมถูกไล่ออกจนมีความแค้นติดตัวกับบริษัทนี้อีก แถมโผล่มาในจังหวะแบบนี้มันชัดเจนแล้วล่ะว่าเขาอาจจะเป็นคนร้าย แต่แรนก็ยืนยันหนักแน่นว่าเขาไม่ใช่คนร้ายอย่างแน่นอน เขาแค่แอบลักลอบเข้ามาเพื่อเซอร์ไพรส์เลแกนในการเลื่อนตำแหน่งก็เท่านั้น แต่เหตุผลน่ะมันฟังดูแปลกๆนะ ใครมันจะไปเชื่อวะ แถมมันออกมาจากปากแรนที่ปกติก็เป็นตาแก่ขี้เมาไม่เอาไหนอยู่แล้ว จนทำให้เดอะแก๊งปรี่เข้ามาจะจับกุมเขาเลแกนพยายามห้ามเอาไว้ เพราะเธอก็เชื่อว่าพ่อของตัวเองบริสุทธิ์จนเกิดเป็นสงครามจิตวิทยาขึ้น เวรละจะเอายังไงต่อดีเนี่ยเลแกนต้องเลือกแล้ว ระหว่างเพื่อนหรือว่าพ่อ และทันทีที่ทุกคนกำลังยืนอึ้งอยู่ เลแกนสบโอกาสกระโดดลงไปข้างล่างด้วยหุ่นยนต์แบโอกับแรนหนีหายไปตามทางลับที่แรนคุ้นเคยเป็นอย่างดี ให้ตายเถอะ ขอให้พ่อพูดจริงนะ และคุ้มกับสิ่งที่เสี่ยงไปด้วยเถอะ ไม่งั้นเรามีสิทธิ์โดนไล่ออก และมีโทษสูงสุดถึงการประหารชีวิตเลยนะ ก่อนแรนจะพาเลแกนหนีเข้าไปในห้องลับ สมัยที่เขาพาลูกน้องมาปุนยากันอยู่ แม้พวกเขาจะรอดมาได้แบบฉิวเฉียด แต่เลแกนกลับรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้เอาซะเลย ตอนนี้เธอได้กลายเป็น JR รุ่นที่ 2 ไปแล้ว เธอมีอารมณ์ฉุนเฉียว และใช้อารมณ์ตัดสินทุกอย่าง เริ่มมาวันแรกเธอก็วางยาเพื่อนเลย ทั้งที่บอกว่าจะบริหารงานนี้แบบมีคุณธรรม แต่แรนก็มาปลอบใจเลแกนว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกเลแกน วันแรกมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้าง อยู่ที่ว่าเราจะแก้ปัญหาต่อได้ดีแค่ไหนต่างหาก แล้วก็เดินไปหยิบไวน์มาจิบแบบชิวๆ แต่กลับมาที่ JR กับโอปราห์วินฟรี ตอนนี้ทั้งคู่ได้มาถึงห้องสุดท้ายในการคัดตัวแล้ว มันเป็นการเลือกสัตว์ร้ายตัวโปรดของพาราดอนผ้าคลุม เลือกถูกจะได้แต่งตั้ง ส่วนถ้าเลือกผิดจะถูกส่งไปก้นหลุมแทน แน่นอนว่าคนเหลี่ยมจัดแบบ JR มันย่อมรู้คำตอบอยู่แล้ว โอปราเลยถามถึงคำตอบที่แท้จริง JR ก็บอกไปว่าวัว แกหลอกฉันไม่ได้หรอก เธอก็เลยเดินไปเข้าประตูเสือ และนั่นเป็นคำตอบที่ผิด และก่อนที่โอปราจะล่วงลงไปข้างล่าง JR ก็เฉลยว่าเขาเนี่ยรู้คำตอบอยู่แล้ว และคนขี้โกหกอย่างเขาก็เผยทริคออกมาว่าการหลอกที่เนียนที่สุดมันก็คือการพูดความจริงนั่นเอง JR อุตส่าห์บอกแล้วว่าประตูวัวคือประตูที่แท้จริง แต่เธอกลับไม่เชื่อเอง และ JR ก็เดินไปเข้าประตูวัว เพื่อเข้ารับการสถาปนาต่อไปแบบหล่อๆ ส่วนทางด้านเดอะแก๊งที่ตามรอยเลแกนกับแรนมา ก็พังประตูมาเจอเรแกนที่กำลังโหลดข้อมูลกล้องวงจรปิดในห้องของ JR พอดี จนเกิดเป็นการต่อสู้ขึ้น ฝั่งเดอะแก๊งที่มีกำลังพลอยู่แล้วก็บุกเข้าไป แต่ฝั่งของแรนก็มีกองพลเป็นเหล่าสัตว์ประหลาดทฤษฎีสมคบคิดในตำนาน จนเกิดเป็นสงครามเล็กๆขึ้น เรแกนทนเห็นเพื่อนและพ่อตีกันจนบาดเจ็บเองไม่ไหวเลยตัดสินใจประกาศออกไปว่าเธอเองนี่แหละที่เป็นไส้ศึก อ้าวเดี๋ยวนะ นี่มันยังไงวะเนี่ยคำประกาศของเรแกนทำให้ทุกคนหยุดชะงักลง เรแกนบอกว่าไม่เชิงว่าเธอเป็นไส้ศึกซะทีเดียวหรอกนะ เพราะสุดท้ายเวลาอาจจะหมดลง และตามหาตัวคนร้ายไม่เจอจนทีมพังยับ และถูกลงโทษไปในที่สุด เพราะงั้นเธอเลยต้องยอมรับผิดแทนทุกคนในฐานะหัวหน้าทีมเพื่อให้เรื่องนี้จบลงได้โปรดจับฉันไปเข้าคุกเงาเถอะนะเพื่อนๆ แต่ทว่าภาพจากกล้องวงจรปิดก็โหลดเสร็จพอดีทำให้ความหวังของทุกคนเริ่มกลับมาอีกครั้ง เหล่าเดอะแก๊งและครอบครัวลิดลี่ต่างเดินมามุงที่หน้าจอ และท้ายที่สุดก็เจอตัวไส้ศึกที่ตามหามานานสักที และคนคนนั้นไอตัวการที่จะนำพาความชิบหายให้กับ Cognito Inc ก็คือ เธอยังอยากให้ฉันกอดอยู่ไหมเรแกน นั่นคือเสียงของหุ่นยนต์แบโอ หุ่นยนต์หมีศัตรูที่แท้จริงปรากฏตัวขึ้นแล้ว และตอนนี้ก็ตัดจบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับ EP นี้ชอบกันไหมครับกับปริศนาที่ทิ้งเอาไว้น่าติดตามมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับตอนหน้าจะเป็นตอนสุดท้ายของซีซั่น1แล้วนะครับยังไงฝากติดตามกันด้วยนะและก็ขอย้ำอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าชอบให้เราเล่าเรื่อง Inside Job ยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 3,000 ไลค์ด้วยนะครับหรือถ้าอยากสนับสนุนให้เราปล่อยคลิปบ่อยๆทุกคนก็สามารถโดเนทให้พวกเราได้ตามช่องทางใต้คลิปเลยนะหรือแค่กดไลค์คลิปให้พวกเราก็ดีใจสุดๆแล้วครับขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันตอนต่อไปนะ